ถ้าผมท้องแทนบัวได้ผมทำไปแล้วผมไม่ปล่อยให้ลูกของผมเป็นอย่างนี้หรอก
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ อ๋อคือบัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะคือเมื่อคืนนี้บัวผ่าคลอดกระทันหันนะคะ เอางี้ดีไหมคะ เดี๋ยวบัวให้สาวไปให้เลยค่ะ นะคะโอเคค่ะ
นี่บัว คุณเพิ่งคลอดนะ ยังนอนเจ็บอยู่ขนาดนี้ที่ออฟฟิศยังโทรมาใช้งานอีกเหรอเนี่ย นี่คุณทำสองอย่างพร้อมกันไม่ได้หรอกบัว มันจะพังหมด ไปดูลูกก่อน
แล้วเมย์จะให้บัวลาออกเหรอ
ก็ไม่รู้สิ เอาจริงนะผมคิดว่าถ้าเกิดคุณลาพักตั้งแต่แรกเนี่ยคุณคงไม่ตกเลือดแบบนี้หรอกลูกก็ไม่ต้องไปนอนในตู้อบ คิดเอาเองนะบัว ที่ออฟฟิศคุณ ไม่มีคุณคนหนึ่งเขาก็หาพนักงานใหม่ได้แต่ผมกับลูกไม่มีคุณไม่ได้ คุณต้องเลือกแล้ว ดูลูกก่อนนะแม่ วันนั้นเนี่ยผมโกรธมาก เพราะผมรู้สึกว่าที่ทำงานของบัวเนี่ยเอาเปรียบเขา ไม่ได้ห่วงเขาเลย
คุณพูดแต่คำว่าเป็นห่วง แต่คุณไม่เคยทำอะไรที่เป็นการช่วยจำเลยเลย คุณต่อว่าเธอด้วยซ้ำใช้อำนาจในการเป็นสามีกดดันให้จำเลยทำในสิ่งที่คุณต้องการโดยไม่สนเลยว่าเธออยากทำหรือไม่อยากทำคุณเอาแต่อารมณ์และความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ถูกต้องไหมครับ
ไม่ถูก ผมเห็นว่าลูกชายของผมป่วยเพราะว่าเมียของผมเนี่ยมัวแต่จะทำงาน ผมเป็นพ่อ จะให้ผมทำยังไงปล่อยทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ต่อไปเหรอผมก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาป่ะ
แต่คุณแก้ปัญหาด้วยการชี้นิ้วสั่งไงครับ หน้าที่ของหัวหน้าครอบครัว คือการนำพาให้ครอบครัวเดินไปข้างหน้าไม่ใช่พอเดินไปเจอปัญหาก็โยนความผิดให้อีกฝ่ายที่คุณทำ
ถ้าผมท้องแทนบัวได้ผมทำไปแล้วผมไม่ปล่อยให้ลูกของผมเป็นอย่างนี้หรอก
ท่านครับ ทนายจำเลยจงใจใช้คำพูดยั่วยุโจทก์ผมขอพักศาลเพื่อให้โจทก์ได้พักด้วยครับ
อนุญาตให้พัก15 นาที
เมย์ใจเย็นๆก่อนสิคะ
บัว คุณไปพูดกับเขาได้ไงว่าคุณตกเลือดเพราะผมอะ
พี่พลดูแลลูกความพี่ด้วยครับ
ผมจะคุยกับบัว แต่ก่อนไม่ว่าอะไรในบ้านคุณก็ให้ผมเป็นคนตัดสินใจแต่วันนี้คุณมากล่าวหาผมว่าผมเนี่ยบังคับและกดดันคุณเหรอ ผมกดดันคุณตรงไหนบัว
พอเถอะครับ
ไม่เห็นต้องไปสนใจเลยค่ะเมธถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนไม่ดีจริงๆเขาจะมียื้อไว้ทำไม
นั่งฟังอยู่ตั้งนานนี่เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ฉันก็แค่อยากจะพิสูจน์ตัวเอง ว่าฉันไม่ได้เป็นแบบที่เมธกล่าวหา